สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะครับ 2 นิ้ว 2 แรงนะครับ หรือ 1,500 วัตต์นะครับ ให้กับคุณอรันนะครับ ณ บ้านทุ่งนางาม ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็ออกมาดีมากนะครับผม ท่อที่เห็นเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ หย่อนไปจำนวน 5 ท่อนนะครับ 20 เมตรนะครับ เจอน้ำตั้งแต่ 3 เมตรนะครับ จากระดับผิวดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การติดตั้งแผงนะครับ แล้วก็ โครงสร้างกันนะครับ อันนี้ใช้แผงเป็น 450 วัตต์นะครับจำนวน 6 แผงนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับ เสานะครับ ขนาดเสา3คูณ3นิ้วนะครับ แปและคาน3คูณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วเราก็ เก็บสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ยึดสกรูเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2ของคุณอารันนะครับ เอาจะมาใช้กับ ไร่อ้อยนะครับ เตรียมใช้กับ ระบบ ไร่อ้อยนะครับ อันนี้แปลงที่ปลูกแล้วนะครับ แล้วอันนี้เป็นแปลงที่ กำลังปลูกเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะเอา น้ำที่ติด ตั้งระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ไปรดน้ำอ้อยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ น้ำอันนี้ก็ ลูกค้า เจาะไว้เป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็มาติดตั้งแล้วก็เพิ่งดูดไปครั้งแรกก็ยังมี เศษ ดินผสมมาอยู่นะครับ เป็นขี้โคลนนะครับ สียังเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม ท่อที่เห็นเป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ น้ำออกพุ่งดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่อง control กันนะครับ อันนี้ด้านหน้าของกล่อง control นะครับ ทางร้านประกอบมาให้นะกับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น จอมอนิเตอร์นะครับ ทางด้าน AC นะครับ ส่วนอันนี้ตัวชิโน timer นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น กล่องนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ AC DC นะครับ ไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น surge นะครับ ตัวสีแดงทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ แล้วก็ฟิวส์นะครับ ทางด้านโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ฝั่งขวานะครับ เป็น surge เบรกเกอร์ แล้วก็ฟิวส์นะครับ ทางด้านไฟฟ้านะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับเป็น power plug นะครับ ที่ควบคุม control สำหรับ ทางด้าน ปั๊มมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ตัวนี้คือ power plug นะครับ เอาไว้สำหรับเสียบไฟฟ้าหรือไฟ AC เข้ามาให้กับปั๊มนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อันนี้ทางร้านเราเจาะรูระบายอากาศให้กับ heat sink ของกล่อง control นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ก็เป็น หลักกาวนะครับ ตอกไว้สำหรับเติร์ดทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกทีนะครับ น้ำก็ ยังออกมาขุ่นๆนะครับ ครับผม ถ้ายังไงสนใจ ติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อที่ร้านมังกรฟ้าลานสักอุทัยธานีได้เลยครับ ขอบคุณครับ